สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ LINE ID 0824456635
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ ผมตั้งชื่อเรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องว่าพระผีปอบ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ย้อนไปเมื่อประมาณสัก20กว่าปีก่อนนะครับเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นที่ภาคอีสาน นะมีพระรูปหนึ่งเนี่ยท่านส่งเรื่องมา ท่านชื่อว่าพระอนันต์ พระอนันต์ณตอนนั้นเนี่ยอายุได้27ปี ท่านก็บอกว่าจริงๆอะใจเนี่ยเกือบจะไม่ได้บวชแล้ว นะเพราะว่าตอนที่ คุณแม่นะที่อยู่ใช้ชีวิตอยู่นะครับ แกแย่นะครับเหมือนแกป่วยไม่สบาย นะตอนอายุประมาณสัก26เนี่ย สิ่งที่จะทำได้ของลูกผู้ชายนะ ก็คือการขอ นะแกก็ฟังจากคนอื่นมาว่าถ้าเกิดว่า คุณแม่เนี่ยป่วยไม่สบายหนักอาการหนักๆเนี่ย สิ่งที่ลูกผู้ชายเนี่ยอยากจะพูดก็คือถ้าแม่หาย เดี๋ยวผมจะบวช ให้ นะครับซึ่งคุณพ่อของพี่พระอนันต์เนี่ยท่านเสียไปแล้วนะครับ และเชื่อไหมคำคำนี้คำเดียวเนี่ย นะครับมันทำให้คุณแม่อาการดีขึ้น ทั้งที่คุณหมอเนี่ยบอกมาแล้วว่าคุณแม่มีสภาวะที่ค่อนข้างจะ หนักหน่วง ก่อนหน้านี้ก็เข้าโรงพยาบาลมาหลายรอบนะครับโดยโรครุมเร้าความดันเบาหวานหัวใจมันจะมาเป็นเซต นะครับแต่ครั้งนี้คุณแม่เนี่ยหยุดหายใจไปเลย ถึงขนาดที่ว่าต้องเข้าห้อง ICU นะครับ ทำให้ทุกคนที่เป็นบรรดาญาติๆเนี่ย ก็เลยบอกกับพี่อนันต์ว่า บวชเถอะ ไหนๆคุณแม่เนี่ยยังมีลมหายใจอยู่บวชเถอะ แต่ก่อนจะบวชเนี่ยบอกกล่าวไปก่อนแล้วกันว่าถ้าบวชนะถ้าแม่หายขอให้จะบวชให้ นะครับตั้งปณิธานเลยจะบวชกี่วันอะไรก็ว่าไป ตัวของพระอนันต์ท่านก็เลยบอกว่าเขาก็เลยพูดออกมา ต่อหน้าพระประธานว่าขอให้แม่หาย ผมจะบวชให้1 พรรษา นะหลังจากนั้นมาคุณแม่เริ่มดีขึ้น นะมันก็เป็นความเชื่อเป็นปาฏิหาริย์จริงๆคุณแม่เริ่มดีขึ้น นะแต่ว่ายังทานยาอยู่ออกจากห้อง ICU ออกนั่นออกนี่ นะพอเห็นผ้าเหลืองของลูกอ่ะ นะหมายถึงว่านะเอาผ้าไตรอ่ะนะครับมาให้แม่อธิษฐานนะเพราะว่าแม่ลุกไม่ไหวแต่แม่รอดแล้ว แม่ก็อนุโมทนาสาธุกับลูกด้วยนะ แล้วก็เป็นรอยยิ้มที่แบบ อิ่มมากเลย พี่อนันต์เองก็ตัดสินใจบวชในวัย27ปี นะครับก็เข้าอุปสมบทแบบเรียบง่าย นะเสร็จสับเรียบร้อยก็เข้าไปบวชนะ โดยตอนนั้นนะครับมีพระพี่เลี้ยงอยู่รูปหนึ่ง ซึ่งก็ชื่อว่าพระโต้ง พระโต้งเนี่ยอายุ40ปีนะเวลาที่พระใหม่เข้าไปบวชเนี่ยการห่มผ้าหรือการปฏิบัติตัวเนี่ยบางทีมันก็ยังไม่ถูก นะเกี่ยวกับศีลเท่าไหร่นัก ตัวของพระโต้งเนี่ยก็ไปพูดไปกล่าว เวลาเป็นพระนะห้ามยืนฉี่นะต้องนั่งนะท่าน เวลาเดินก็ต้องสำรวม นะครับห้ามเดินเร็วห้ามวิ่ง ห้ามพูดจาเสียงดังนะครับก็มีกฎกติกาของการเป็นบวชพระ พระอนันต์ท่านก็ ปฏิบัติตาม แล้วตัวของพระโต้งก็บอกว่าอ่ะ การปฏิบัติได้แค่ไหนเราก็ได้แค่นั้นแหละ สิ่งที่จะได้ก็คือเรา กับคนเป็นพ่อแล้วก็เป็นแม่ที่จะได้บุญกุศลในการที่เราปฏิบัติดี ถ้าเราปฏิบัติไม่ดี มันก็เป็นบาปติดตัวเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นตั้งใจ นะครับตัวของพระนันก็ตั้งใจปฏิบัติ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะครับก็จะมีตัวของญาติๆมาบอกข่าวว่าตอนนี้คุณแม่ดีใจ คุณแม่พูดเก่งขึ้นคุณแม่อยากมาใส่บาตรโน่นนี่นะพระนันก็มีกำลังใจ เห็นคุณแม่ดีขึ้นนะครับ หลังจากนั้นมาก็สร้างความคุ้นเคยอยู่ในวัดแห่งนี้แล้วกันนะครับ ตัวของพระอนันต์เนี่ย นะท่านเนี่ยอยู่กุฏิสมัยก่อนเลยเป็นกุฏิไม้เก่าๆยกพื้นสูง หนึ่งกุฏิก็อยู่ได้หนึ่งรูปนะฮะเป็นกุฏิเล็กๆถัดไปอีกกุฏิหนึ่งก็เป็นพระโต้ง อยู่ถัดไป ถ้ามาทางขวา เป็นหลวงตารูปหนึ่ง ชื่อว่าหลวงตามน หลวงตามนเนี่ย จะเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัว นะเช้าบิณฑบาตกับคนอื่น นะฉันเช้าเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย ฉันเพลเนี่ยไม่ได้ลงมาฉันกับเขา จะเอาบาตรนะที่ตัวเองเนี่ยนะหลายคนใส่มาเนี่ย เอาไปไว้ที่กุฏิแล้วก็นั่งฉันที่กุฏิเลย แต่พระรูปอื่นเนี่ยเขาก็มาฉันที่หอฉันปกตินะ ฉันเช้าฉันเพลนะครับ แต่หลวงตามนเนี่ย นะ เอาข้าวเนี่ยไปกินที่กุฏิตัวเอง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเขาก็มองเป็นเรื่องปกติฮะ แต่ตัวของพระใหม่ซึ่งไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมเอาแบบทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ก็เลยถามพระโต้งไปว่าเอ๊ะหลวงตาท่าน เอาข้าวไปกินไปฉันที่กุฏิอย่างเงี้ยได้เหรอหลวงพี่โต้งบอกโอ้ได้ เขาอนุโลมไว้พระรูปหนึ่งจริงๆก็ไม่ได้หรอกก็ต้องมานั่งฉันร่วมกันนี่แหละ แต่ทีเนี้ย มันก็มีเหตุผลของมันทำให้ มาไม่ได้ ไอ้คำเนี้ยมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะเหตุผลอะไรเนาะ นะฮะเป็นคนขี้สงสัยนะครับ หลังจากนั้นมาก็กิจปฏิบัติกิจวัตรประจำวันนะครับกิจของสงฆ์ไปกวาดศาลาทำโน่นทำนี่นะครับก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่ตัวของ พระนันเนี่ยไปกวาดหลังกุฏิ หลังกุฏิก็จะมีต้นไม้ใหญ่แล้วก็จะมีใบไม้เนี่ยมันร่วง นะมันดูรก แกก็ไปกวาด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 เสร็จปุ๊บก็มาจุดไฟ เผาใบไม้ ใบไม้แห้งอะนะเขาก็จะมีหลุมอะหลุมขุดไว้นะครับก็จุดไฟตรงนั้น นะครับจุดไฟเสร็จ วันนั้นน่ะแกบอกว่าประมาณสักมันค่ำแล้ว ค่ำแล้ว หลังจากทำวัดเย็นเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแกก็เดินกลับมา พอเดินกลับมาแกสังเกตว่าหลวงตามนเนี่ย แกเดิน รูปเดียว แล้วในมือแกเนี่ยถืออะไรบางอย่างไปเป็นถุง เดินหายเข้าไป ด้านหลังเนี่ยฮะวัดต่างจังหวัดเนี่ยก็รู้กันว่า มันคือป่าช้าเก่า นะครับ และในวัดแห่งนี้นะครับเพิ่งจะมีเมรุเผาศพได้ไม่นาน เมื่อ20กว่าปีก่อนนะครับก่อนหน้านั้นน่ะยังเป็นกองฟอนอยู่เลย แล้วเวลาเผาศพกันเนี่ยต้องไปเผาในป่าช้านะครับเขาจะตั้งกองฟอนแล้วก็เผาตรงนั้นเลย แต่ทีเนี้ยพอมีเมรุเผาศพเนี่ยไอ้กองฟอนนั้นน่ะเขาก็ตั้งไว้ ก็ไม่ได้อะไรฮะไม่มีใครไปยุ่งแต่สังเกตเห็นว่าหลวงตามนเนี่ย ท่านเนี่ยเดินไปตรงกองฟอน แล้วแกก็หายไปตรงนั้น แล้วมันก็เป็นครั้งแรกที่ตัวของ หลวง พระอนันต์เนี่ยเห็น พระอนันต์ก็รู้สึกสงสัยว่า มันค่ำมืดดึกดื่นแล้วทำไม หลวงตาท่านเดินไปไหนก็ไม่รู้ นะครับ อ่ะแกก็เก็บไม้กงไม้กวาดอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแกก็ขึ้นมา ที่กุฏิก็มาสวดมนต์ ด้วยความเงียบนะ ก่อนหน้านั้นมันก็เงียบแบบนี้แหละ แต่ครั้งเนี้ยนะครับมันมีความรู้สึกว่ากุฏิทางด้านขวาเราเนี่ย หลวงตามนอยู่ใช่ไหมฮะ แกก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ได้ยินเสียงเหมือนเดินกลับมา แกก็เปิดประตูแง้มดูนิดนึง ปรากฏว่าเห็นถุงพลาสติกที่แกถือไปเนี่ยมันหายไป นึกในใจว่าโอ้สงสัยเอาข้าวเนี่ยไปให้หมาแมวหรือเปล่า แต่หมาแมวที่มากินเนี่ยมันก็อยู่อีกโซนหนึ่ง บริเวณหน้าวัดตรงนั้น ไอ้หลังวัดเนี่ยมันมีหมาแมวด้วยเหรอ นะครับก็เก็บความสงสัยก็ไม่ได้คิดอะไรก็สวดมนต์ไป ระยะเวลามันผ่านไปเรื่อยๆทุกๆวันพระอนันต์ เห็นหลวงตามนเนี่ยเดินไปอย่างนั้น นะจับเวลาได้เลยว่าประมาณสัก 2 ทุ่มเนี่ยแกจะต้องเดินออกไปแล้ว ไอ้ความสงสัยเนี่ย มันเกิดขึ้นนะ แกก็แบบคนที่จะคลายความสงสัยได้เนี่ยมีอยู่คนเดียวก็คือหลวงพี่โต้ง นะในวันนั้นหลังจากที่เห็นหลวงตามนเดินไปแล้วเนี่ย พระท่านก็เดินลงมาจากกุฏิแล้วก็ไปเคาะประตูเรียกหลวงพี่โต้ง นะหลวงพี่โต้งท่านน่ะ ตอนนั้นนะครับน่าจะกำลังสวดมนต์เลยสักอย่างเนี่ยนะครับ ตัวของพระนั้นก็บอกว่าหลวงพี่เดี๋ยวผมขอเข้าไปสนทนาธรรมหน่อยได้ไหม หลวงพี่โต้งบอกว่าอ่ะเข้ามาเดี๋ยวมาคุยกันนะครับอยากรู้เรื่องอะไร เนี่ยตัวของพระนั้นก็เลยถามว่า หลวงพี่ จริงๆแล้วเป็นพระเนี่ยก็ไม่ควรไปอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคนอื่นหรอก แต่ผมอยากรู้อยู่เรื่องหนึ่งหลวงพี่ ผมคิดว่าหลวงพี่น่าจะตอบผมได้ นะครับ ทุกๆคืนเลยตอน 2 ทุ่มเนี่ย ผมจะเห็นว่าหลวงตาที่อยู่กุฏินั้นน่ะ ท่านน่ะเดินเข้าไปในป่าช้าน่ะท่านไปทำอะไร ตัวของหลวงพี่โต้งบอกว่าโอ้ เอายังไม่รู้อีกเหรอเนี่ยนึกว่ารู้แล้ว นึกว่าไอ้เด็กวัดน่ะมันบอกหมดแล้ว ยังครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไม่รู้ว่ามัน ท่านเดินไปทำไมสงสารท่านน่ะเวลาท่านเดินไปท่านแก่แล้วนะ เดินก็ช้าๆน่ะ แล้วก็หิ้วอะไรไป มันเป็นอย่างนี้ท่าน ตัวของหลวงตามนเนี่ย ท่านก็เป็นพระปฏิบัติดี แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวท่าน แม่ของท่านเนี่ย เป็นปอบ แล้วแม่ของท่านเนี่ย ก็โดนขับไล่มาจากหมู่บ้านอื่น สุดท้ายแล้วตัวของท่านเองเนี่ยณตอนนั้นยังไม่ได้บวชเป็นพระ ก็ละเหเล่ร่อนพาแม่ของตัวเองเนี่ย มาที่วัดแห่งนี้ คนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย เขาก็รู้กิตติศักดิ์ดีว่าแม่ของท่านน่ะที่ชื่อว่ายายเมี้ยนเนี่ย เป็นปอบจริงๆนะครับ ตัวของพระนั้นก็บอกว่าเป็นปอบ หมายความว่า เป็นปอบและตอนนี้ยังอยู่เหรอ ตัวของพระโต้งบอกว่าใช่ ตอนนี้ก็ยังอยู่ หลวงพ่อท่านเมตตาก็รับเอาไว้ และสิ่งที่มันจะแก้ได้ นะครับก็คือให้ลูก ได้มาบวช แล้วคนที่เป็นแม่เนี่ย หลวงพ่อท่านเนี่ยก็ไป สะกดเอาไว้ สะกดหมายถึงว่าไม่ได้สะกดดวงวิญญาณนะ สะกดให้ออกจากพื้นที่ตรงนั้นไม่ได้และสิ่งที่โยมแม่เมี้ยนเนี่ยอยู่ได้ก็คือบริเวณตรงนั้น ถ้ามาอยู่ภายในวัดถ้าคนเข้าวัดมาแล้วเจอ มันจะทำให้คนอื่นกลัว เพราะว่ายายเมี้ยนตามที่หลวงพ่อท่านพูดมาเนี่ย มันเป็นคนที่เข้ากินเข้าสิงคนแล้วไปกินเครื่องในคนน่ะทำให้คนตาย อาตมาก็เห็นหลวงพ่อก็เห็น แล้ว โยมน่ะเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆและสิ่งที่หลวงตามนทำในทุกวัน ก็คือเอาอาหารบางอย่าง ไปให้โยมแม่ เพราะว่าถ้าวันใดวันหนึ่งที่ไม่เอาอาหารไปให้โยมแม่ มันจะมีเสียงร้องครวญคราง ออกมาตรงท้ายวัด หลวงตาท่านน่าสงสารนะ ท่านฉันมื้อเดียว เพราะว่าที่วัดแห่งนี้เวลาที่บิณฑบาต นะครับ ชาวบ้านแถวนี้เขาก็เป็นคนยากจน ส่วนมากเขาก็ใส่บาตรมาก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย หลวงตาท่านก็จะแบ่งเอาข้าว ที่ตัวเองไปบิณฑบาตมาเนี่ย แบ่งเอาไปให้แม่ด้วย ทุกเช้าที่นั่งฉันรวมกัน แต่ตอนเที่ยงเนี่ยนะครับตอนเพลเนี่ย เขาไม่ได้มาฉันด้วยก็เพราะว่าเขาเอาข้าว ไปให้แม่ของเขา พอตกเย็นค่ำๆก็ นะปลอดจากคนหน่อยคนไม่มาวัดแล้ว ก็แอบเดินไปหาแม่ของเขา แล้วหลวงพ่อท่านก็บอกว่าวันหนึ่ง จะมีคนมาปลดปล่อยพันธนาการจากผู้หญิงคนนี้ ทำให้ยายเมี้ยนเนี่ย ตายลงไป แต่วันนี้มันยังไม่ถึงเวลา ตัวของพระอนันต์เนี่ย ตกใจเลยนะ มีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอกับการที่แบบคนคนหนึ่งเนี่ยนะ จะเป็นปอบ แล้วพระท่านน่ะก็ไปดูแลแบบนี้ นะฮะแล้วพระโต้งบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นนานแล้ว ใครที่มาอยู่วัดนี้เขาก็รู้ดีรวมถึงเด็กวัดเนี่ย ที่มันมาอยู่เนี่ยมันก็รู้ดี นะค่ำๆเนี่ยไม่กล้าเข้าไปแล้วตรงนั้นน่ะ นะครับแล้วก็รู้ดีว่าหลวงตาเป็นยังไง และอาการน่ะที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้มีเฉพาะแม่เขานะ หลวงตาท่านก็เป็น เวลาที่ถึงวันโกนทีไร หลวงตาท่านก็จะมีอาการ นะครับเคยเห็นกับตามาแล้วว่าหลวงตาเนี่ยมีอาการ หลวงตาท่านก็ทน และสิ่งที่จะรักษารูปลักษณ์นี้ได้ก็คือการบวชเป็นพระเนี่ย ถ้าเป็นฆราวาสเนี่ยป่านนี้ยายเมียนตายไปแล้ว แล้วคนที่รับช่วงต่อก็คือพระรูปนี้ แต่เนื่องด้วยหลวงพ่อท่านเห็น ท่านก็เลยให้พระรูปนี้มาบวช นะเพื่อจะไม่ได้รับช่วงต่อจากตรงนี้ นี่คือความทุกข์ทรมานของคนที่สืบทอดจากการเป็นปอบ โอ้โห หลังจากวันนั้นมาพระ อนันต์เนี่ยนะกระจ่างเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่าสงสารหลวงตามนมาก นะครับก็เลยเอ่ยปากถามไปว่าหลวงพี่โต้งแล้วแม่ของเขาอะ อายุเท่าไหร่แล้ว แม่เขาอายุ90แล้วฮะ แต่ยังไม่ตาย นะครับ จนมาถึงวันหนึ่งเนี่ย นะด้วยการคุยกันแบบเนี้ย หลวงพี่โต้งท่านก็บอกว่าอยากเห็นไหม เดี๋ยว หลวงพี่พาไปดูโยม นะพาไปโปรดโยม และวันนั้นน่ะ หลวงพี่โต้งเนี่ยพาพระอนันต์เนี่ย เดินลัดเลาะผ่านกองฟอนไป เห็นเป็น ศาลา จะเรียกว่าศาลาสวดศพดีกว่าในอดีตนะในสมัยนั้นที่เขาเอายกศพมานะครับแล้วเขาก็มาวางตรงนั้นก่อนที่จะไปเผาที่กองฟอนเนี่ย ก็จะมีศาลาเล็กๆนะฮะอยู่ตรงนั้นซึ่งมันก็รกร้างมากแล้วเพราะเขาไม่ใช้นานแล้ว ปรากฏว่าเห็นเป็นหญิงชราคนหนึ่ง กางมุ้งอยู่มุ้งก็เก่าๆแล้ว สิ่งที่พระอนันต์เห็นก็คือ แกบอกว่าเห็นคนน่ะอธิบายอย่างนี้คุณเนตร คนที่ไม่มีเนื้อ แก้มเนี่ยมันตอบลงไปหมดแล้ว เล็บเนี่ยยาวงงเลย นะครับ และหน้าตาแกเนี่ยเหี่ยวย่นไปหมดแล้ว มันเหลือแต่โครงกระดูกที่ยังวางอยู่ตรงนั้น และการกินของแกเนี่ยกลับกินได้เยอะ นะครับดูจากสิ่งที่เอามาวางเนี่ย นะครับมันเหมือนว่าพระท่านเนี่ยเอามาใส่ชามให้อะ ของทุกอย่างที่อยู่ในชามเนี่ยมันเกือบจะเกลี้ยงทั้งหมดเลย กินทั้งหมดเลย พอพระนั้นเห็นวันนั้นน่ะ พระนั้นรู้สึกกลัวมาก นะแล้วก็รีบพากันเดินกลับมานะ แล้วพระโต้งท่านก็บอกว่า ตัวหลวงตามนน่ะ ท่านก็บอกว่าให้คนน่ะมาได้พระมาได้มาเยี่ยมได้ แต่พระหลายๆรูปน่ะก็ไม่เคยมาเยี่ยมหรอก เนื่องจากว่ากลัว พอเห็นครั้งหนึ่งก็กลัวและไม่กล้าเข้ามาอีกแล้ว นะครับ หลังจากวันนั้นมามันก็คลายความสงสัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ จนวันเวลาเนี่ยมันผ่านไปนะครับมันเป็นช่วงเข้าพรรษา นะเข้าพรรษา3 เดือน ตัวของพระนั้นก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบบวชนะครับ จนถึงช่วงเวลาออกพรรษาแล้ว นะต้องมีการรับกฐินกันแล้วก็ตั้งปณิธานว่าถ้าเกิดรับกฐินก็จะสึก ตอนนี้แม่ก็อาการดีนะครับตอนที่เข้าพรรษาเนี่ยแม่ก็มาใส่บาตรให้นะ พากันนั่งรถเข็นมาแล้วก็มาใส่บาตรลูกนะพระลูกนะครับ หลังจากนั้นมาในช่วงกฐิน นะ มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ท่านเนี่ยมาปักกฎบริเวณตรงป่าช้า ตัวของหลวงพ่อเองอ่ะก็ไปนิมนต์พระธุดงค์รูปนี้มาบอกว่า พระท่านมาจากไหน พระท่านก็บอกว่าออกพรรษาแล้ว ก็เลยมาเดินธุดงค์ หลวงพ่อก็เลยถามว่าแล้วทำไมต้องมาเดินธุดงค์ที่นี่ เพราะตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีป่าไม่ได้มีอะไร นะครับเหมือน วัดอื่นๆที่อยู่ตามชายเขา พระอาจารย์รูปนี้ท่านก็เลยบอกว่า อาตมาเดินมาที่นี่ธุดงค์มาที่นี่ เพื่อมาโปรดสัตว์ตนหนึ่ง มันเป็นคำมั่นสัญญาที่เคยให้กันไว้ แล้วเขาเองก็ตามอาตมามาทุกภพทุกชาติ อาตมาเคยเป็นคู่กับเขา มาถึงชาตินี้ มันหมดการจองเวรจองกรรมต่อกันแล้ว เขาเกิดมาเป็นอีกแบบหนึ่ง อาตมาก็บวชเป็นพระ ก็อีกแบบหนึ่ง แต่อาตมาเองอยากจะมาอโหสิกรรมกับสิ่ง ที่เขาเคยทำกับครอบครัวอาตมาไว้ อาตมาไม่ถือโทษโกรธเคือง และอาตมาอยากจะมาปลดปล่อยเขา ให้เขาไปอยู่ในภพภูมิที่ดี กว่าที่เป็นอยู่ เท่านั้นแหละ หลวงพ่อท่านบอกว่า หมดเวรหมดกรรมแล้วนะยายเมียน มีคนมาปลดปล่อยแล้ว นะครับ หลังจากนั้นมาก็พาพระนะครับรวมถึงหลวงตามนเนี่ย ไปด้วย และสิ่งที่พระโต้งนะมาเล่าให้ฟังนะวันนั้นนะพระนันไม่ได้ไปนะ พระนันรู้สึกกลัว พระโต้งไปด้วยตามหลวงพ่อไป พระโต้งเล่าให้พระอนันต์ฟังว่าในวันนั้น แค่เห็นหน้ากัน เห็นหน้าพระรูปนี้นะ ยายเมียนเนี่ยลุกขึ้นนั่งฮะ แล้วยายเมียนก็ยกมือไหว้พระ ซึ่งก่อนหน้านี้ยายเมียน ไม่เคยยกมือไหว้พระรูปไหนมาก่อน ยายเมียนยกมือไหว้พระ แล้วพระท่านก็บอกว่า สิ่งที่โยมเคยทำมา ไม่ว่าจะเป็นภพชาติไหนก็ตาม อาตมาขออโหสิกรรมให้ ยายเมียนยกมือสาธุ นี่ครับ แล้วแกก็มองหน้าพระ น้ำตายายเมียนเนี่ยไหล และสักพักหนึ่งยายเมียนก็นอนลงไป แล้วก็หลับตา หลวงพ่อรูปนี้ท่านก็เดินกลับมา แล้วก็มาสนทนากับหลวงตามนบอกว่า ท่านเป็นพระที่ดีนะ มีความกตัญญู แม้ว่าแม่เนี่ยจะเป็นแบบนี้ แต่ท่านก็ไม่เคยทิ้งแม่เลย คนอื่นเขาสาปเขาแช่งแม่ของพระท่านนะ ตลอดเลยว่าแม่ของท่านเนี่ยเป็นปอบ นะเป็นคนไม่ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสิ่งที่เป็นอัปมงคลไปทางไหนก็มีแต่คนเขาไล่ก็สาปก็แช่ง แต่ท่าน ก็มีจิตใจที่ดี กับการที่กตัญญูรู้คุณต่อแม่ของตัวเอง อาตมาเลื่อมใส ในตัวของพระท่านมากนะ แต่สิ่งที่โยมแม่ของท่านน่ะทำ มันก็คือกรรมของเขา เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไป มันจะปลดพัฒนาการต่อกัน เพราะในชาติภพหนึ่ง เขาเคยไปทำกับแม่ของอาตมาไว้เหมือนกัน พอเวียนมาบรรจบเป็นภพชาตินี้อาตมาเป็นพระแล้ว อาตมาไม่ถือโทษโกรธใคร อาตมาอโหสิกรรมให้ หลังจากนั้นพระท่านก็เดินออกมานะครับไม่ถึง2 ชั่วโมงฮะ หลวงตามนก็มาบอกกับหลวงพ่อว่า โยมแม่เสียแล้ว นะครับ แล้วพระรูปนี้ที่มานะปรากฏตรงนั้น ก็มาร่วมทำพิธีศพ ให้กับยายเมียนด้วย นะและในวันนั้นเป็นการสวดครั้งใหญ่ นะและพระอนันต์เนี่ยก็มาร่วมในการสวดนั้นด้วย และสิ่งที่ปรากฏ นะครับก็เห็นเป็นร่างยายเมียนเนี่ย ที่อิ่มเอิบสวยงามนะครับแต่งชุดสีชมพูที่แกเคยใส่ นะครับเพราะก่อนหน้านั้นตอนที่มาเนี่ยแกใส่ชุดสีชมพูมานะ ใส่ผ้าสิ้นสีชมพูใส่ชุดสีชมพูมาเลย มากราบพระท่าน แล้ววันที่เผาศพเสร็จเนี่ย นะครับก็มีร่างของยายเมียนใส่ชุดสีชมพูเนี่ย มากราบพระท่าน และร่างนั้นค่อยๆเลือนหายไป นะครับ หลังจากนั้นมาพระอนันต์ก็บอกว่า เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเหนือจินตนาการพี่เนตรคุณเนตร ผมเองอ่ะหลังจากบวชในวันนั้น นะแล้วผมก็สึกมานะคุณแม่เองก็อยู่ดีฮะมีสุขตามปกติ ผ่านระยะเวลาไปจนผมเนี่ยอายุได้35 ปี ผมมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับทางโลกจังเลย เบื่อหน่ายกับทุกเรื่องที่เป็นอยู่ เบื่อหน่ายกับการนินทาให้ร้ายกันเบื่อหน่ายกับการทำร้ายกับการดูข่าวฆ่ากันทุกวัน ผมก็เลยตัดสินใจ กลับมาบวชอีกครั้งหนึ่ง ผ่านระยะเวลาตรงนั้นไปจนผมอายุมากแล้วนะ คุณแม่ยังอยู่ฮะ นะครับคุณแม่ยังอยู่แต่แกก็จบเจ็บออดๆแอดๆแหละนะเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆเนี่ย นะแกก็มาบวชพอแกบวชได้ปีเดียว คุณแม่ก็มาใส่บาตร นะจนวันหนึ่งแกบอกแกฝันนะพระท่านฝัน พระท่านฝันว่า มันเหมือนว่ามีคนเนี่ยกลิ่นกายหอมมากเลย นะมันเหมือนได้กลิ่นมาด้วยนะครับมันเหมือนฝันที่สมจริงมากโยมเนตร มันเป็นฝันที่สมจริงมากกลิ่นเนี่ยหอมละมุนเลย และร่างที่มาเนี่ยครับเป็นร่างเหมือนผู้ชาย และสิ่งที่แกเห็นก็คือมีโยมแม่ของแกเนี่ย นั่งกราบอยู่ นะ และโยมแม่เนี่ยก็มากราบตัวของลูกด้วย นะฮะแกรู้ได้เลยว่า โยมแม่น่าจะเสีย นะครับเพราะแกเจ็บปวดออดแอดมานานแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ประมาณสัก6 โมง มีรถมอเตอร์ไซค์ขับมาซึ่งก็เป็นรถที่บ้านนั่นแหละ นะครับแล้วก็มาบอกว่าท่านโยมแม่เสียแล้วนะ แต่แกเนี่ยนะท่านเนี่ยพระอนันต์ บอกว่า ตัวผมเองไม่เคยเสียใจเลย ที่โยมแม่เสียเพราะรู้ดีว่าโยมแม่ น่าจะไปดีแล้ว นะครับระยะเวลาที่โยมแม่รอดจากการเสียชีวิตมาเนี่ย หลายปีนะ และโยมแม่เองเนี่ย ใส่บาตรแทบทุกวัน นะครับตัวเองมีเงินนะ ให้ตังมาจากการทำงานของลูกเนี่ยแกก็จะแบ่งเอาเงินของลูกเนี่ย 1,000 บาททุกครั้งทุกเดือน นะเอาไปบริจาคค่าน้ำค่าไฟ ให้กับวัด ลูกจะได้มีแสงสว่างนะครับลูกจะได้มีคนที่มีน้ำใจ นะมาเอ็นดูลูกตัวเอง ทำอย่างนี้ทุกเดือน และใส่บาตรไม่เคยขาดเลย นะครับและแกก็บอกว่าตั้งแต่วันนั้นมาจนวันนี้ พระท่านยังบวชอยู่นะ แล้วก็ส่งเรื่องนี้มาแล้วก็บอกว่าขอให้โยมเนตรเล่าเรื่องนี้สักหนึ่งเรื่อง เมื่อไหร่ก็ได้อาตมารอฟัง นะวันนี้ผมก็เชื่อว่าพระท่านน่าจะรอฟังแหละนะเพราะว่าผมได้แจ้งกับท่านไปแล้วนะครับแต่ท่านบอกว่าไม่ขอบอกแล้วกันเนาะว่าอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวมันจะ รู้สึกไม่ดีนะครับเพราะว่าพระท่านยังอยู่ที่วัดแห่งนั้นอยู่นะ ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นที่ชื่อเรื่องว่าพระผีปอบฮะ